สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟ้าที่ล้ำเลิศคาอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย TOYOTA HILUX REVO Single Cab 2.4J นะคะปี 2018 ตัวนี้จดปี 2019 นะคะบริเวณด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้เขาจะเป็นทรงหมูป่านะคะเป็นทรงโครเมียมนะคะสีโครเมียมสลับกับดำนะคะตัวนี้บริเวณไฟข้างบนนะคะจะออกทรงลักษณะใหญ่หน่อยเนาะแล้วก็เป็นสีใสนะคะตัวนี้รถใหม่ของเรานะคะไม่ออกสีเหลืองนะคะตัวนี้บริเวณด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีล้อแม็กตรงนี้นะคะจะเป็น TC 005 ยางใหม่จะเป็นยางกูดไลท์ให้ไปเลย4เส้นนะคะสำหรับคันนี้ บริเวณภายในเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะออโต้ปรับได้ตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้ ภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ airbag ตัวนี้ 3 ลูกนะคะแล้วก็มาพร้อมกับระบบ ABS นะคะตรงคอนโซลด้านหน้าเครื่องเล่น CD DVD ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะช่องแอร์ก็อยู่บริเวณด้านหน้าเลยแล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6 สปีดนะคะสำหรับคันนี้เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆเลยสำหรับ Toyota คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตู้ทึบด้านหลังกันนะคะตู้ทึบตรงนี้จะสูงประมาณ 2.10 นะคะตามมาตรฐานตัวนี้เราจดทะเบียนลงเล่มวิ่งใช้งานได้เลยนะคะด้านหลังตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมกันค่ะ บริเวณด้านหลังตัวนี้นะคะเปิดออกได้เลย ข้างในนะคะเป็นตู้ตัดใหม่ตัวนี้ก็เสริมไม้ข้างในนะคะสูง 2.10 อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะอันนี้ก็บริเวณกว้างขวางขนถ่ายได้เลยนะคะขนของตัวนี้ใครจะนำไปประกอบอาชีพวิ่งงานเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังตาไฟตรงนี้นะคะก็ไม่มีตำหนิอะไรนะคะโลโก้อยู่ครบนะคะตัวรีโวตัวนี้ ค่ะสำหรับบริเวณด้านข้างตัวนี้นะคะก็ไม่มีรอยตำหนิอะไรนะคะ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะเหมือนกันนะคะล้อหลังเขาจะเป็นล้อกระทะเหมือนกัน2ล้อนะคะก็เป็นยางใหม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ บริเวณข้างหน้าล้อข้างหน้าเขาก็จะเป็นคู่เหมือนกันนะคะคู่หน้าจะเหมือนกันแล้วก็คู่หลังจะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมเครื่องกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมห้องเครื่องนะคะว่าสำหรับรุ่นนี้เราได้อะไรกันบ้างนะคะ สำหรับงานตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะกลมสวยน็อตตรงนี้ก็อยู่ครบทุกจุดนะคะเช็คได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเดิมๆนะคะเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะแบตก็เป็นแบตแต่ว่าเราตัวนี้แบตเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวแท็กตัวนี้เป็นแท็กเดิมๆนะคะ มากับตัวรถเลยรับประกันได้ไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอน อุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุเบาเคสจมน้ำไม่มีแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ บริเวณด้านบนตัวนี้ ไม่มี ร่องรอยของการเฉี่ยวชนมานะคะน็อตต่างๆตัวนี้อยู่ครบสวยงามนะคะ ไม่มีรอยสนิมใด ๆ เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ Toyota Hilux Revo Single Cab 2.4J ปี 2018 ตัวนี้สำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นิดๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ทางเพจได้หรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์ฟ้านะคะ 095-851-8895 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนรีวิวรถใหม่ๆสำหรับเต็นท์เรานะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ